พี่ นี่มันร่างจริงไม่ใช่เหรอ รูปร่างที่แท้จริงคืออีกคน รับทราบ ต่อให้เดาผิด และจะไม่ส่งผลกระทบต่อการตายของแก อะไรเนาะ อ๋อ ถ้าหากแกไม่พูดมากขนาดนั้น บางทีอาจจะอยู่ได้นานกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ผู้เล่นเอ็ม จัดการผู้ติดตามหมาป่าโลภ ผู้ติดตามที่เหลืออยู่ตอนนี้คือ6คน นี่มันยุคไหนแล้ว ยังใช้กรงเล็บอยู่อีก ร่างกายก็แค่มีไม่กี่ชิ้น คิดว่าตัวเองเก่งนักเหรอ โฆษณาน้อย รายงานตำแหน่งของผู้ติดตามที่เหลือด้วย ถ้าไม่รีบลงมือก็ฆ่าไม่หมดหรอกนะ ได้เลย พี่เล่นเกมกับพวกเราด้วยเหรอ ทำไมเขาถึงได้โชว์ฝีมือได้ขนาดนั้นล่ะ พี่ใหญ่ คนที่ตามจับพวกเขาทั้งหมด ถูกดึงดูดด้วยเสียงกรีดร้องของหมาป่าโลภเมื่อกี้นี้ ค่าชีวิต 100% ความสามารถพิเศษเหลืออีก1ครั้ง ระดับ F คุณสมบัติทางกาย จิตวิญญาณ 20 พลัง 6 ความคล่องแคล่ว 6 ตอนนี้พวกเขากำลังบินตรงมาทางพวกเราด้วยความเร็วสูง ฮะ ไม่ใช่มั้ง อยากจะเล่นลูกไม้รอบโจมตีอีกเหรอ เฮ้อ ขอแค่ฆ่าแกได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ ฮึ เอ็มคนนี้รับมือยากจริงๆ ถ้าหากไม่รีบจัดการเขา ถ้าเป็นแบบนี้ พวกเราจะต้องแพ้การแข่งขันแน่ๆ เอามา พี่ เรามีอะไรก็คุยกันดีๆ ใจเย็นๆก่อนนะ ฮะ ฆ่าแกแล้วฟื้นฟูไอเลือดที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ก่อนค่อยว่ากัน ไม่เอาเนอะ ผู้เล่นฉันคือจักรวาลเล็กๆของคุณที่ถูกฆ่าโดยงูหลามไล่ตาม ยังเหลือผู้หลบหนีอีก135คน เอ๊ะ นั่นอะไรเนี่ย แย่แล้วหนีเร็วเข้า จับพวกแกได้แล้ว ผู้เล่นเอ็มล่าฆ่าผู้ตามจับงูมังกร ผู้เล่นเอ็มสังหารผู้ตามจับด้วยตาอสรพิษ ผู้เล่นเอ็มลงมือฆ่าผู้ตามจับงู79ผู้เล่นเอ็มล่าสังหารงูอีกา ผู้เล่นเอ็มสังหารและไล่ล่าเจ้างูขุย ตอนนี้ผู้ติดตามเหลืออีก1คน อีก3นาทีการแข่งขันจะจบลง ว้าว แข็งแกร่งจริงๆ แม่เจ้าโว้ย ลูกพี่ชนะนักรบระดับ A ไป6คนได้จริงๆด้วย คำนับท่านพี่ ต่อไปฉันจะเป็นแฟนคลับตัวน้อยของท่านพี่เอง ในอนาคต เมื่อฉันเข้าไปในมิติที่ซ่อนเร้น ฉันจะต้องเป็นคนแบบลูกพี่เอ็มให้ได้ เอ็ม เรื่องรางวัลพิเศษนั่นน่ะ ขายให้ฉันได้ไหม เท่าใดก็ได้ ว่ามาเลย ขอแค่นายเสนอราคามา เงื่อนไขอะไรก็ได้ทั้งนั้น มีรางวัลพิเศษเหรอ รางวัลพิเศษคืออะไรกัน มัน คือยาชนิดหนึ่ง เรื่องขายของรางวัล ต้องดูเรื่องวาสนา ผู้เล่นเอ็มสังหารผู้ติดตามคนสุดท้ายในฉาก การแข่งขันจบก่อนกำหนด ผู้หลบหนีเป็นผู้ชนะ จำนวนผู้รอดชีวิต 135 คน ฉันนี่หล่อมากจริงๆ ฮะ ฝันเหรอเนี่ย ลูกพี่ ลูกพี่ เอ๊ะ ลูกพี่ไม่เป็นอะไรนะ โฆษณาเหรอ ตื่นแล้วเหรอลูกพี่ เธอไม่เป็นไรนะ ว้าว คุณทำฉันตกใจหมดเลย ฉันคิดว่าคุณจะไปซะแล้ว เอ๊ะ พี่เอ็ม ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณจริงๆนะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ทั้งหมดก็คงตกรอบไปแล้ว ก็พวกนายนะสิ ถ้าไม่มีความร่วมมือจากพวกนายฉันคนเดียวก็เอาชนะไม่ได้หรอก ลูกพี่ คำขอเป็นเพื่อนได้ส่งไปแล้ว มีคำสั่งให้เรียกมาด้วยนะ งั้นฉันขอตัวก่อน ฉันไม่รบกวนพวกนายสองคนแล้ว ดีจังเลย เป็นคู่ที่หวานกันมากเลยนะ เอ๊ะ ไม่ใช่นะ พวกเรา ลูกพี่ พี่มาใหม่จริงๆเหรอ ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้ล่ะ หืม ไม่ใช่แน่ๆ ฉันบอกเธอไม่ได้หรอกว่าฉันเป็นนักสืบ แน่นอนสิ เพราะฉันมักจะสนใจเรื่องอาหารเป็นพิเศษ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดได้ไว จริงเหรอ กินผักสีเขียวเยอะๆ กินอาหารรสเลิศให้น้อยลง หลังกินข้าวแล้วก็เดินไปรอบๆบ้านให้มากๆ เธอเองก็จะฉลาดเหมือนกับฉัน ได้เลยได้เลย ฉันจะจำมันให้ขึ้นใจเลยล่ะ ว่าแต่ลูกพี่ขอบใจนะ ที่ไม่รังเกียจฉัน พาฉันไปนอนด้วย หวังว่าครั้งหน้าจะได้อยู่กับเธอด้วยนะ จริงสิ อย่าลืมทำสัญญามิตรภาพผ่านด้วยล่ะ บ๊ายบาย ได้สิ คุณต้องการจัดสรรจุด skill ที่สุ่มให้ตอนนี้หรือไม่ เพิ่ม3รอบที่เหลือทั้งหมดเป็น10จุด ที่เหลือค่อยๆแบ่งข้อมูลไปตามใจชอบ รอให้รู้สถานการณ์ทีหลังค่อยว่ากัน กำลังเพิ่มโปรดรอสักครู่ รหัสระดับ M ระดับ F คุณสมบัติ 19 จิตวิญญาณ 20 ความแข็งแกร่ง 10 ความคล่องแคล่ว 10 สามารถแบ่งคะแนนได้และยังเหลือแต้มได้ คำเตือนพิเศษ ผู้เล่นสามารถเลือกเวลาเข้าร่วมเกมมิติที่ 2 ภายใน 3 วันหลังจากการประลองครั้งแรกและได้รับชัยชนะ หลังจากผ่านไป 3 วินาที ท่านจะกลับสู่โลกแห่งความจริง โปรดเตรียมตัวให้พร้อม อะ พระเจ้าช่วย นี่มัน เทคโนโลยีของโลกนี้ก้าวหน้าไปมาก ช็อกมาก คนที่อาศัยอยู่ที่แบบนี้จะรู้สึกกดดันมากไหมนะ ตึกสูงดุจป่า เอ๊ะ หัวเจ็บ นี่คือความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมเหรอเนี่ย ปวดหัวมากเลย นี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าสมองคนเดียวยังไม่สามารถเก็บความทรงจำสองประเภทได้ และความทรงจำของเจ้าของเดิมก็กระจัดกระจายมาก ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเสร็จสิ้น ฉันก็ได้ถูกพาเข้าสู่ร่างนี้ เริ่มการแข่งขันที่แปลกประหลาด หรือว่าเรื่องพวกนี้จะเกี่ยวข้องกัน ทำไมความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมถึงได้เจ็บปวดเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเกมพวกนี้กันแน่นะ ถึงจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆเราถึงทะลุมิติมาที่นี่ได้ แต่จากสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้แล้ว ฉันว่าหาวิธีเอาชีวิตรอดอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า 9 ถึง 24 จากความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม น่าจะเป็นที่นี่แหละมั้ง เสี่ยวมู่ ฮะ เสี่ยวมู่นายกลับมาแล้วเหรอ แย่แล้วล่ะ กำลังจะล่วง <laughs> เสี่ยวมู่ เล่นในมิติเป็นยังไงบ้างล่ะ จะสำเร็จจนถึงตอนจบไหม กลัวไหมล่ะ ใช่ใช่พี่สาว ฉันทำสำเร็จแล้ว ให้ฉันลุกขึ้นก่อนได้ไหม ขอโทษนะ เมื่อกี้พี่ใจร้อนไปหน่อยน่ะ วันนี้ลำบากนายแล้ว มา รีบเข้าไปพักในห้องกันเถอะ ขอบคุณนะพี่ พี่สาวมีแขกมาที่บ้านเหรอ